นี่คือยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบขึ้นเทคเลย แน่แน่ยาอักเสบกับยาฆ่าเชื้ออย่างนี้ต่างหรือเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยขอนแก่นลำพูนชัยภูมิไม่ตลก ผมจะบอกอย่างนี้นะครับสองยานี้คือคนละเรื่องเลยนะตัวยากลุ่มนี้นะครับเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า antibiotic หรือยาฆ่าเชื้อนะครับเวลาที่เราจะทานคือตอนที่เราผ่าตัดที่เราเป็นแผลตอนที่เราหกล้มแล้วมันเกิดหนองมันเกิดเชื้อแบคทีเรียขึ้นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อนะโอเคไหมต่อไปยาจัดการเรื่องของการอักเสบหรือยาแก้อักเสบนะครับยาแก้อักเสบคือตัวยากลุ่ม เอ็นเซด นะครับเป็นกระบวนการที่เอาไว้จัดการของคำว่าอักเสบจริงๆซึ่งคำว่าอักเสบนะครับโอ้โหเกิดได้หลายกระบวนการมากหกล้มบวมอักเสบปวดคออักเสบไปเล่นกีฬามาเหนื่อยๆร่างกายอ่อนล้ากล้ามเนื้อต่างๆเริ่มตึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เกิดจากกระบวนการอักเสบเช่นกันในแง่ของการอักเสบอะครับตัวเนี้ยมันจะจัดการได้ค่อนข้างครอบคลุมกว่าแต่ไม่ได้จัดการที่ต้นเหตุของปัญหานะครับเช่นเราปวดหัวจากนอนตกหมอนเราปวดคอปวดหัวด้วยซึ่งมันเกิดจากกระบวนการอักเสบการกินยาตัวนี้ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ครับฟื้นฟูจนเรากลับมาตั้งคอตรงได้อย่างนี้เราก็ยังปวดอยู่ดีแค่มันปวดลดลงเท่านั้นดังนั้นมันคือเอาไว้เป็นยาแก้อักเสบเพื่อบรรเทาอาการไม่ได้จัดการที่ต้นเหตุของปัญหานะครับก่อนที่จะทานยานี้นะครับเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหานั้นคืออะไรแต่ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจมาที่ร้านยาครับปรึกษาเภสัชกรคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆที่ทราบนะครับใดๆแล้วมีปัญหาหรืออยากรู้เกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบอะไรอีกบ้างให้คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะบ๊ายบายแน่